หุ้น Snowflake หรือ SNO นี่โหช่วงหลังนี้ข่าวเยอะจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องดีเรื่องน่ากังวลก็มี วันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่น่าสนใจมากจริง ๆสำหรับ Snowflake
เราจะมาดูกันนะคะว่าเทคโนโลยีจริง ๆ ของเขาคืออะไร แล้วพอเข้ายุค AI เนี่ย ศักยภาพมันจะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วความท้าทายล่ะคะ มีอะไรบ้างในสนามแข่ง Data Cloud ที่แบบดุเดือดมาก
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราอยากจะสกัดให้เห็นภาพชัดๆว่า Snowflake กำลังจะเดินไปทางไหน ในโลก AI อะครับ ปัจจัยอะไรที่จะชี้วัดความสำเร็จเขาได้บ้าง เพราะว่า AI นี้มันสำคัญมากจริง ๆ ตอนนี้
ๆ โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่จุดแข็งเดิมก่อนเลย สถาปัตยกรรม Cloud Native ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
ครับ จุดเด่นเขาเลยคือการแยกส่วนประมวลผลหรือ Compute ออกจากส่วนจัดเก็บข้อมูล Storage อย่างชัดเจนเลย
อ๋อ แยกกันเลย
ใช่ครับ ทำให้มันยืดหยุ่นมาก แบบว่าอยากเพิ่มพลังประมวลผลก็ทำได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งกับ storage หรือจะเพิ่ม storage อย่างเดียวก็ได้ แถมยังทำงานบนคลาวด์ใหญ่ ๆ ได้หมด AWS Azure GCP ลูกค้าก็ไม่โดนล็อกอินกับเจ้าเดียวครับ
ไม่โดน vendor lock in เนาะ แล้วก้าวล่าสุดที่มันเน้น AI Data Cloud ล่ะคะ อย่าง Snowflake Cortex นี่คืออะไรเหรอคะ มันเปลี่ยนเกมไปเยอะไหม
ตัว Cortex นี่คือการเอา AI/ML ฝังเข้ามาในแพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ใช่แค่เชื่อมต่อข้างนอกนะ
อืม ฝังเข้าไปเลย
ผู้ใช้ก็ใช้ SQL หรือ Python ที่คุ้นเคยเนี่ย เรียกฟังก์ชัน AI ได้เลย เช่น สรุปข้อมูล วิเคราะห์ความรู้สึก แปลภาษา อะไรแบบนี้ครับ
โห แล้วการที่มันฝังเข้าไปแบบนี้มันดีกว่าเชื่อม API ข้างนอกยังไงคะ
สำคัญมากครับ เรื่องแรกเลยคือ ความปลอดภัย คือข้อมูลมันไม่ต้องวิ่งออกไปนอกแพลตฟอร์มไงครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญก็อยู่ข้างใน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เข้าใจค่ะ
แล้วก็เรื่อง performance ด้วย คือ Snowflake เขาพยายามวางตัวเป็น AI native เลย สร้างโดยมี AI เป็นแกน แล้วก็มีเรื่อง governance หรือการกำกับดูแลที่แข็งแรงด้วย อันนี้คือจุดที่เขาพยายามจะสร้างความต่างจากคู่แข่ง แล้วยังมีเรื่อง semantic models หรือ Views อีกนะ อันนี้น่าสนใจ คือมันช่วยให้ AI เข้าใจตรรกะทางธุรกิจจริง ๆ
หมายถึงว่า AI มันจะเข้าใจคำเฉพาะขององค์กรนั้นๆเหรอคะ อย่างเช่น
ประมาณนั้นครับ เช่น ลูกค้าใหม่ของบริษัทนี้หมายถึงอะไร ยอดขายสุทธิคิดยังไง ผลลัพธ์ AI มันก็จะน่าเชื่อถือขึ้น เอาไปใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ตอบมั่วๆ จากข้อมูลดิบๆอะครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ มีอนาคตมาก ๆ ทีนี้มาดูเรื่องตัวเลขกันบ้าง ผลประกอบการที่ผ่านมานี้โต โหโตระเบิดเลยนะคะ จากไม่กี่สิบล้านเหรียญมาเป็น 3.6 พันล้านเหรียญในปีงบ 2025
ใช่ครับ โตเร็วมากจริง
แต่ว่า ไตรมาสล่าสุด Q1 ปีงบ 2026 โต 26% YOY ก็ยังสูงนะคะ แต่ก็ดูเหมือนจะชะลอลงจากช่วง peak ๆแล้วเหมือนกัน ตัว NRR 124%ก็ยังดีมากอยู่ แสดงว่าลูกค้าเก่ายังใช้เยอะขึ้น แต่ก็ลดลงมาหน่อยๆ
ครับ การเติบโตมันก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้น หลังจากที่โตแรงมากๆ มาหลายปี ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับ เพราะการแข่งขันมันก็สูงขึ้นด้วย เป้าหมายที่ตั้งไว้หมื่นล้านเหรียญในปีงบ 2029 นี่ ถือว่าท้าทายมากเลยทีเดียว
ท้าทายจริง ๆ ค่ะ แล้วข่าวล่าสุดล่ะคะ เห็นมีทั้งข่าวผู้บริหารขายหุ้นออกมา แต่ก็มีข่าวไปจับมือกับ partner ใหม่ ๆ อย่าง Domo Axiom ด้วย แล้วนักวิเคราะห์ก็ยังเชียร์อยู่เลย ปรับราคาเป้าหมายขึ้นอีก มองยังไงคะตรงนี้
ครับ ข่าวพวกนี้มันก็สะท้อนความซับซ้อนนะ Insider Selling คนก็อาจจะกังวลนิดหน่อย แต่การมี partner ใหม่ๆ มันก็เป็นสัญญาณดีเรื่องการขยาย Ecosystem
ค่ะ
ส่วนนักวิเคราะห์ที่ยังมองบวกอยู่ ส่วนใหญ่ก็คงมองไปที่ศักยภาพระยะยาว โดยเฉพาะเรื่อง AI ที่มันเพิ่งเริ่ม แต่ถ้าให้มองภาพรวมจริง ๆ ความท้าทายมันก็เยอะมากครับ การแข่งขันนี่คือโหยโหดมาก ต้องเจอทั้งยักษ์ใหญ่อย่าง AWS Redshift Azure Synapse Google BigQuery ที่เขาก็มีบริการของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เจ้าของแพลตฟอร์มเองเลย
และยังมีคู่แข่งสายตรงอย่าง Databricks อีก ที่เขาก็เน้น AI/ML มาตั้งแต่แรกเลย ก็เถียงกันตลอดว่าสถาปัตยกรรม Data Cloud ของ Snowflake กับ Lakehouse ของ Databricks อันไหนจะดีกว่ากันในยุค AI
อืม ประเด็นคลาสสิกเลย แล้วนอกเหนือจากคู่แข่งมีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ
มีครับ มีหลายเรื่องเลย อย่างแรกเลย valuation แพงมาก forward PS ยังเกิน 15 เท่าอยู่เลย
โห สูงนะคะ
ใช่ครับ คือตลาดคาดหวังสูงมาก ถ้าโตไม่ทันนี่มีปัญหาแน่ 2 คือโมเดลธุรกิจแบบ consumption base หรือคิดตามใช้จริงเนี่ย มันดีกับลูกค้าก็จริง แต่มันก็อ่อนไหวกับเศรษฐกิจมาก ถ้าลูกค้าลดใช้รายได้ก็หายไปเลย
อ่า จริงด้วยค่ะ
3 ก็คือเรื่อง security ปี 2024 ถึงแม้ต้นตอจะมาจากฝั่งลูกค้าที่ไม่ได้ตั้งค่า MFA นะ แต่มันก็กระทบชื่อเสียงไปพอสมควร
ค่ะ ภาพลักษณ์เสียไปบ้าง
ครับ แล้วก็สุดท้ายคือความท้าทายในการเอา AI มาผนวกให้มัน work จริง ๆ แล้วก็การขยายตลาดนอกอเมริกาด้วย แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ CEO คนใหม่คุณ Sridhar Ramaswamy เนี่ย มาจาก Google แล้วก็ Neeva คือมีพื้นฐาน AI มาเต็ม ๆ เลย การมานำทัพช่วงนี้ก็น่าจะช่วยเรื่องทิศทาง AI ของบริษัทได้เยอะครับ
ฟังดูแล้ว Snowflake นี่อยู่บนทางแยกสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือมีเทคโนโลยีฐานข้อมูลเดิมที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยกับ AI Data Cloud แต่ทางข้างหน้าก็แบบไม่ได้ง่ายเลยเนาะ ทั้งคู่แข่ง ทั้งความเสี่ยง
ถูกต้องครับคำถามสำคัญที่น่าจะอยู่ในใจหลาย ๆ คนตอนนี้ก็คือ ด้วยจุดแข็งเรื่องข้อมูลที่เขามีเนี่ย Snowflake จะต่อยอดไปเป็นแพลตฟอร์ม AI ที่องค์กรยุคใหม่จะขาดไม่ได้เลย จริง ๆ หรือเปล่า ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดขนาดนี้ แล้วก็ valuation ที่ยังสูงลิ่วอยู่ อะไรจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จจริง ๆ ของเขาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันยาว ๆ เลยครับ